สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเที่ยวงานวัดที่วัดท่าพระนะครับท่าพระจรัญสนิทวงศ์ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าท่าพระแล้วก็จรัญ13นะครับอยู่ตรงกลาง แล้วไปชมบรรยากาศภายในวัดเลยครับตั้งแต่ทางเข้า ทางเข้าจะเป็นทางเข้าเล็กๆนะครับแคบๆเข้ามาก็จะมีร้านขายของอยู่ตามรายทาง ของก็ไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพง อันนี้กุ้ยช่ายทอดเท่าไหร่20น้ำตาลสด20ขนมบัฟเฟิลฮักอันนี้แค่ชิ้นละ10 บาทนะครับ ชิ้นละ10 บาทเอง ขนมเบื้องยวน ขนมเบื้องยวน ชิ้นละ40นะครับ คล้ายๆผัดไทย อันนี้ก็ไม้ละ10 บาท อันนี้มีสีเขียวด้วยนะครับปกติจะเป็นสีขาวๆสีเหลืองๆทอง
ด้านหน้านี่แล้วตาม มาเลยนะครับของใช้ราคาถูกราคานี้ของดีมีคุณภาพเราขายกันใน
สินค้าดีราคาถูก10 บาททุกอย่างถ้วยชามนะครับชิ้นละ10 บาทหมดเลยถูกมาก
ไปคนบ้านยังไงนะครับอย่างนี้มีให้บริการกันมากมายนะครับถูกจริงมีคุณภาพอย่างน้ำยาล้างจานขวดใหญ่5 4 4 4 บาทนะครับมันแอลกอฮอล์นะครับมีอย.มาตรฐานสากล ล้างจานไว้ขับนอก
10 บาททุกอย่างนะครับ
10 บาท10 บาทครับแรงซักผ้า
10 บาทโคตรถูกเลย10 บาท
ห้องน้ำแรงล้างขวดไม้จิ้มฟัน
กินแล้วไม่ล้างเอาทิ้งก็ยังได้เลยนะครับมันถูกโคตรเลยเนี่ย 10 บาท
10 บาทจุดลมสายเอบีหูฟังซาวเบ้าน้ำสายยางรัดถนนไม้
แก้วสแตนเลสก็10 บาทโอ้ถูกมากดูสิ
10 บาท5
อันนี้แก้วเป๊กเหล้าขาว10 บาท
10 บาทครับช้อนใส่ในโม่ที่จับตู้เย็นเราขอสายยาไปท่าน ค่ามดค่าแมลง3แท่ง10 บาท10 บาท
10 บาท10 บาทจริงๆเลย
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับขับกระแสเสียงที่ไปของพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนี่เรากำลัง
ถูกมาก
อุ้ยกูซื้อปากกาดีกว่า
ครับ น้องคือช่างตัวนี้
น้ำอ้อย
เพราะฉะนั้นบรรดาศาสนิกชนและ ศิษยานุศิษย์ในพระพุทธศาสนา เราก็ประชาสัมพันธ์กัน ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นกองบุญเป็นกองการกุศลนะส่วนหนึ่งส่วนใด
สวัสดีค่ะ เลือกดูก่อนได้นะคะถาดเล็กถาดใหญ่เลือกนั่งใส่เองได้เลยค่ะ
ทะเลเดือด ถังละ 99 นะครับ
บาร์บีคิวปาปริก้าผัดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ สั่งดูก่อนได้นะคะ ใหม่ร้อนๆเลยนะคะ บาร์บีคิวปาปริก้าผัดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
50 บาท
อันนี้เป็นทางเข้านะครับที่จะไปดูหมอลำ
สิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จผลเงินทองเงินไหลนองปรารถนาทองทองไหลมา การค้าได้ก้าวไกลการขายได้ก้าวหน้า ให้เยอะให้เก่งให้จนทุกคนทุกท่าน รัตนาตัวตนปรารถนาสามนุษย์ตน ไม่ว่าจะเป็นจิตความเมตตาความปรารถนาพระศรีวรีพระศรีวีระ จะเป็นในส่วนของภายในประกาศวัดพระหลวงพ่อ
กันได้ค่ะ
สิ่งใด
160 บาททุกที่นั่งทุกที่ยืนเลยสำหรับค่ำคืนนี้ครับรายการดีรายการพิเศษกับวันตรุษจีนของวัดท่าพระของเรานะครับคืนนี้
ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ
กับสองศิลปินครับ
ก็สามารถมาร่วมสนุกเราได้นะคะ
แนวลำซิ่งครับแนวอินดี้นะครับ เม็ดอภิสิทธิ์จาก จังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับ test เสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคืนนี้พร้อมจะพบกับพี่น้องแฟนเพลงชาวไทยท่าพระพื้นที่ใกล้เคียงครับ บัตร160 บาทครับบัตร160 บาทครับ จะเป็นเงินสดเงินสแกนก็ดีครับอยู่มือซื้อเกียรติของท่าน ซื้อบัตรซื้อตั๋วสู่ภายในเลย หลังจากมนัสการวิหารหลวงพ่อเกศรหรือว่าทำบุญครับต่ออายุ ซื้อโลงศพครับซื้อกระเบื้องหรือว่าสอยดาวก็ดีนะครับ อาหารการกินครับรอบทิศทางเลยวันนี้ เมื่อคืนวันลองไฟครับโอ้โหคง ไม่ถึง3 ทุ่มครับของกินหมดเลย ขายดับขายดีจริง
ประดับที่สวยงามมากเลยครับ
คืนนี้ก็ขอให้ขายดีหมดทุกคนเลย พ่อค้าแม่ค้าครับที่มาร่วมงาน วันตรุษจีนของวัดท่าพระอย่างนี้นะครับ เราจัดอย่าง789เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ถึงแล้วรถคุกข่าวบอกกันเลยครับวันนี้สองวงประชันกันครับแนวอินดี้กับแนวลำซิ่งครับ บัวผันทางโสครับเจ้าแม่ลำซิ่งตัวจริงเสียงจริงครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทดสอบระบบเสียงระบบ sound เรียบร้อยครับ2 ทุ่มตรงครับโดยประมาณครับเราก็จะทำการแสดงกันทันทีเลยครับ เพราะว่าเรามีสองวงครับเราต้องทำการแสดงตั้งแต่หัววันครับอีกอย่างครับเราอยู่ในแหล่งชุมชน เรา ควบคุมไม่ได้ครับ แม้กระทั่งเครื่องเสียงเราก็เปิดได้แค่ 10% นะครับ
ที่วัดท่าพระนะครับ งานมีไปจนถึงวันที่ 17 หรือว่า 18
ถ่ายรูปส่งไลน์ส่งเว็บไปเลยครับว่าวันนี้ของแท้แน่นอนครับ
จบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ